สวัสดีครับเพื่อนๆ เที่ยวทั่วไทยกับมหาวิทยาลัยคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระวัดกระพังสุรินทร์ วัดนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลทับเที่ยง อำเภอเมือง จังหวัดตรัง เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญเป็นวัดมหานิกาย ปัจจุบันมีพระพรหมจริยาจารย์สงัดปัญญาวุโธปริยัติธรรมเจ็ดประโยค เป็นเจ้าอาวาส และตำแหน่งทางการปกครองเป็นเจ้าคณะใหญ่ หนใต้ เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ที่บ้านหนองไทร ตำบลนาโยง อำเภอนาโยง จังหวัดตรัง ท่านอุปสมบทเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยสี่ สอบได้ปริญญาธรรม เจ็ดประโยค ปีพศสองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นเจ้าคุณสามัญปริญญาที่พระปิฎกคุณาภรณ์ ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด เป็นพระราชาคณะชั้นราช ที่พระราชปริยัติยาภรณ์ ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก เป็นพระราชาคณะชั้นเทพ ที่พระเทพเมธี ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นพระราชาคณะชั้นธรรม ที่พระธรรมรัตนากร และปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับสถาปนาเป็นพระราชาคณะเจ้าคณะรอง คือรองสมเด็จ ที่พระพรหมจริยาจารย์ ด้านนี้จะเป็นพระประธานภายในพระอุโบสถ หล่อด้วยทองเหลืองจำนวน สี่ ตันนะครับ มีขนาดหน้าตักกว้าง สามเมตรสิบเก้าเซน สูง สี่เมตรห้าสิบเซน หล่อขึ้นเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ พระประธานภายในพระอุโบสถ วัด กะพังสุรินทร์ พระอารามหลวง จังหวัดตรังนี่นะฮะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาถวาย ผ้าไตรจีวร แด่ พระพรหมจริยาจารย์ สงัด ปญฺญาวุโธ ปริยัติธรรมเจ็ดประโยค เจ้าอาวาสวัด กะพังสุรินทร์ เจ้าคณะใหญ่หนใต้และกรรมการมหาเถรสมาคมนะครับ อัพยาปัชชังสุขังโลเก แปลความหมายว่าความไม่เบียดเบียนเป็นสุข ในโลกนะครับ เดี๋ยวรับพรไปพร้อมๆกันนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ